โลกอินเดียประท้วงความโกรธแค้นกฎหมายต่อต้านมุสลิม นักวิจารณ์เชื่อว่ากฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของวาระแห่งชาติฮินดูของผู้นำนาเรนทราโมดีเพื่อชายขอบของชาวมุสลิม 200 ล้านคนของอินเดีย นิวเดลี การประท้วงสดโยกอินเดียวันจันทร์เป็นความโกรธเติบโตมากกว่ากฎหมายพลเมืองใหม่ตกเป็นต่อต้านมุสลิม มี 6 คนเสียชีวิตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและถึง 100 รายงานได้รับบาดเจ็บในนิวเดลี กฎหมายติดตามการเป็นพลเมืองอย่างรวดเร็วสำหรับผู้อพยพที่ไม่ใช่ชาวมุสลิมจาก 3 ประเทศเพื่อนบ้าน แต่นักวิจารณ์กล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของวาระแห่งชาติฮินดูของนายกรัฐมนตรีนาเรนทราโมดีเพื่อชายขอบชาวอินเดีย 200 ล้านคนที่ติดตามอิสลามอย่างไรก็ตามในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศแม้จะอนุญาตให้พลเมืองที่ไม่ใช่มุสลิมถูกคัดค้านจากชาวบ้านหลายคนที่กลัววัฒนธรรมของพวกเขาถูกคุกคามโดยชาวฮินดูที่พูดภาษาเบงกาลี โมดีซึ่งยืนยันว่าเขาไม่ได้ต่อต้านมุสลิมกล่าวว่ากฎหมายสัญชาติคือถูกต้อง 1,000% และชาวมุสลิมจาก 3 ประเทศไม่ได้รับความคุ้มครองเพราะพวกเขาไม่ต้องการการปกป้องของอินเดีย นายราฮูล คานธีอดีตหัวหน้าสภาคองเกรสฝ่ายค้านได้ทวีตเมื่อวันจันทร์ว่ากฎหมายและทะเบียนพลเมืองทั่วประเทศยังมองว่าการต่อต้านมุสลิมเป็นอาวุธของโพลาไรซ์มวลชนที่ปล่อยออกมาโดยฟาสซิสต์ ในคืนวันอาทิตย์ในนิวเดลีตำรวจกับกระบองยิงแก๊สน้ำตาและตั้งข้อหาประท้วงนักเรียนก่อนที่จะบุกมหาวิทยาลัย ในวันจันทร์การประท้วงสดเกิดขึ้นในนิวเดลี เจนไน บังกาลอร์และลักนาว ที่นักเรียนหลายร้อยคนส่วนใหญ่ของพวกเขามุสลิม ภาพโทรทัศน์ระบุพยายามที่จะพายุสถานีตำรวจ เฮอร์ลิงวอลเล่ของหินที่เจ้าหน้าที่คาเวอร์อิงหลังผนัง ในภาคตะวันออกในกัลกัตตาเมืองหลวงของเบงกอลตะวันตกหลายพันคนรวมตัวกันเพื่อสาธิตครั้งใหญ่ที่เรียกว่ามามาตาบาเนรีซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของโมดี ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมารถไฟที่ว่างเปล่าถูกเผาที่นั่นและในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตวันจันทร์ยังคงถูกระงับ ในเกรละในภาคใต้รัฐอื่นที่รัฐบาลปฏิเสธที่จะใช้กฎหมายสัญชาติหลายร้อยคนก็ประท้วงเช่นกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเกรละโทมัสไอแซคได้ทวีตว่าการกระทำของกองกำลังทางโลกทั้งหมดเป็นสิ่งจำเป็นของชั่วโมง วันหยุดสุดสัปดาห์ของความรุนแรง มีรายงานการประท้วงในมุมไบ เบงกอลตะวันตก อาลีการาย ไฮเดราบัด ปัตนาและไรปุระในช่วงสุดสัปดาห์ เจ้าหน้าที่ทางตอนเหนือของรัฐอุตตรประเทศได้ตัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในส่วนตะวันตกของรัฐหลังจากการสาธิตในอาลีการายซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่และประชากรมุสลิมขนาดใหญ่ มหากาพย์หลักของการประท้วงได้รับในรัฐทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ห่างไกลของอินเดีย ยาวหม้อหลอมเหลวและรุนแรงของความตึงเครียดชาติพันธุ์ ที่นั่นที่ผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดูปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา 4 คนเสียชีวิตจากบาดแผลถูกยิงหนึ่งในกองไฟและครั้งที่ 6 ถูกตีจนตาย ในคืนวันอาทิตย์ในรัฐแอสซัม ต่อไปนี้วันของการจลาจลและการปะทะกับตำรวจ.ประมาณ 6,000 คนประท้วงในเย็นวันอาทิตย์โดยไม่มีเหตุการณ์สำคัญรายงาน โมดีตำหนิพรรคสภาคองเกรสฝ่ายค้านหลักและพันธมิตรของไฟไหม้ โดยกล่าวว่าผู้ที่สร้างความรุนแรงสามารถระบุได้โดยเสื้อผ้าของพวกเขา ความคิดเห็นที่ตีความโดยบางคนหมายถึงชาวมุสลิม สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีความกังวลเกี่ยวกับกฎหมาย ดูเหมือนจะบั่นทอนความมุ่งมั่นที่จะเกิดความเท่าเทียมกันก่อนที่กฎหมายจะประดิษฐานอยู่ในรัฐธรรมนูญของอินเดีย ในขณะที่วอชิงตันและสหภาพยุโรปได้แสดงความกังวลเช่นกันกฎหมายใหม่กำลังถูกท้าทายในศาลฎีกาโดยกลุ่มสิทธิและพรรคการเมืองมุสลิมโดยอ้างว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญและประเพณีทางโลกที่หวงแหนของอินเดีย แอชอ SWN ศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยอุปซอลาของสวีเดนกล่าวว่าขนาดของการประท้วงได้จับรัฐบาลของโมดีซึ่งเป็นประธานาธิบดีมากกว่าการชะลอตัวอย่างรุนแรงในการเติบโตทางเศรษฐกิจปิดยาม การประท้วงได้รับความสนใจจากนานาชาติและยังแพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของประเทศสิ่งนี้จะเพิ่มแรงกดดันต่อระบอบการปกครองเมื่อเศรษฐกิจล้มเหลว